ฝากประชาสัมพันธ์สำหรับคุณผู้ชมนะคะเชิญชวนคุณผู้ชมไปร่วมแข่งขันเดินวิ่งค่ะโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะร่วมกิจกรรมเดินวิ่งสิงห์น้ำตาล 20 ปีซึ่งจัดขึ้นโดยหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ประเภท Super Fun Run ระยะทาง 6.2 กิโลเมตรเพียงประเภทเดียวเท่านั้นค่ะโดยจะเปิดรับสมัครแล้วนะคะแล้วก็ขยายเวลารับสมัครไปจนถึงวันที่ 20 กันยายนนี้ค่าสมัครคนละ 300 บาทนักเรียนนักศึกษาคนละ 250 บาทผู้สมัครจะได้รับเสื้อและนักวิ่งทุกคนที่เข้าเส้นชัยก็จะได้รับเหรียญด้วยนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีรางวัลพิเศษสำหรับผู้เข้าเส้นชัย 50 คนแรกของประเภทชายแล้วก็ประเภทหญิงนะคะโดยรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจะมอบเป็นทุนการศึกษาและมอบให้กับองค์กรการกุศลผู้สนใจนะคะสามารถติดต่อสอบถามไปได้ที่ 0817677653 และ 0863867474 ค่ะก็กิจกรรมดีๆนะคะเป็นประโยชน์แล้วก็ยังได้ร่วมทำบุญอีกด้วยก็ไปกันได้สำหรับการแข่งขันเดินวิ่งสิงห์น้ำตาล 20 ปีจัดโดยหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้เราจะนำมาบอกกล่าวคุณผู้ชมกันอีกนะคะ